แค่10,000เดียวก็เยอะมากพอแล้วนี่เตรียมตัว จ่ายค่าเช่าบ้านโอนนี้แม่ก็
ศิลปินน้อยนามว่าเป๋าเป่า รูปแรกวาดแตงโม รูปที่สองวาดกล้วย รูปที่สามวาดส้ม รูปที่สี่บอกว่าจะวาดเชอรี
นี่เท่าไหร่ครับผม
่
69 บาทค่ะ
ห้าก็ว่าสตรอเบอรี่
100 ไม่ต้องทอนนะครับ
อุ๊ยไม่ได้ค่ะ
หกก็ได้แอปเปิ้ล
ต้องทอนค่ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ เต็มใจให้ครับ
อ๋อ ค่ะ
แม่ค้าทานข้าวหรือยังครับ
กินแล้วค่ะ
กินข้าวกับอะไรครับ คุณสวยจัง ถ้าไม่อยากให้ชีวิตคุณพังมาคุยกับพี่ได้นะครับ
เออ
เรียกก เก็บ
ตอนนี้มีครีมแล้วทำยังไงถึงมีคุณเป็นแฟน
อืม
รองเท้าก็มีคู่ แต่เธอจะมาจุ๊บคู่ผมไหมเชื่อ
มีทีม ซื้อครีมขวดเดียวทำไมมันนานจัง รอนานแล้วนะเนี่ย
เอาครับที่รักเสร็จแล้วครับ
กำลังเลือกสีอยู่ครับ
เรียกสียากอะสีนี้
ลองดูพี่พิกดูสินั่นมันยายดาวนี่ คุณนายตำรวจน่ะเหรอ อิจฉาชีวิตแกเนาะได้เป็นคุณนายตอนแก่ด้วยอะ เมื่อก่อนเคยเป็นคนเร่ร่อนมาก่อน
ฟ้าสีส้มแดง
จริงเหรอจริงสิเมื่อก่อนนะตัวเหม็นมากอุ๊ยพูดมาแล้วขนลุก
ได้สีมาแล้วครับ ต่อไป วาดลงเส้นแล้ว
พรพรนั่นมันนางเดือนนี่นี่เรียนจบได้เป็นพยาบาลแล้วเหรอ
เลือกสีแล้วต่อไป ระบายสี
เธอไม่รู้อะไรก่อนมันจะได้เป็นพยาบาลนะ มันท้องตั้ง2 ครั้งตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว จริงเหรอ และได้ยินข่าวว่ามันท้องไม่มีพ่อด้วยนะเธอ พรพรนั่นมันเจนิวร้านเครื่องสำอางนี่ อิจฉาจังเลย ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย
อันนี้คืออะไรครับ
เธอไม่รู้อะไรหรอกน้ำพริก
ที่
ไม่
เป็นเงา
เจนิวคนนี้น่ะ มีสามีตั้งแต่อายุยังน้อย
อ๋อมีเงาด้วยนะครับ
แถมสามีคนนี้นะเป็นคนที่ห้าคุณพระ
วาดเงาด้วยเนาะ
แล้วร้านเจนิวนี่นะ มีแต่ของปลอม ราคาถูกเลยได้กำไรเยอะ รวยเพราะของปลอม โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ ชมพู่เธอไปซื้อครีมนี้มาจากไหน ก็ร้านเจนิวไงพี่พีค ว้ายร้านเจนิวมันขายของปลอมเธออย่าไปซื้ออีกนะ ว้ายน้องนิวแกรู้หรือเปล่า อะไรชมพู่ พี่พีคบอกว่าร้านยาเจนิวมันขายของปลอม ฮะทำไมเลวอย่างนี้ ต่อไปฉันจะไปซื้ออีกแล้ว 2-3 วันมานี้ทำไมถึงไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ แปลกจัง เจ๊พรได้ข่าวอะไรมา เจ๊นิวเครียดมากกินยาเกินขนาดตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ชีวิตสุขสบายมีเรื่องอะไรให้เครียด ก็ที่เขาลือกันว่าเจ๊นิวขายของปลอมไง ตอนนี้อ่ะไม่มีลูกค้าเข้าร้านสักคนเลยจนเจ๊นิวคิดสั้น ฉันแค่พูดเล่นสนุกปากเขาขายของปลอมจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่น่าพูดเลยเรา
ปะ
ครับ
ว่าแล้วไงกันถึงตอนกลางคืนไงอ่ะ
<laughs>
สองคนนั้นมานี่เลย
นั่นเป็นอะไรครับ
โบล่ะ ใส่มา
เดี๋ยวระบายสีเดี๋ยวบอก
สีน้ำเงินนะไม่ใช่สีแดงนะนัก10 คะแนน ขีดคิ้วมาตาด้วยตาอะไร รองพื้นหนาขนาดนั้นหักอีก10มือออกมาดูหน่อยรองเท้าไม่ขัดด้วยมะเหมียวหักอีก70คะแนนชมพู่ หัก80นะ
ทำไมหนูโดนหักเยอะกว่ามะเหมี่ยวคะครู
มะเหมียวไม่ได้ทารองพื้นแต่คุณทารองพื้นเข้าใจไหม
มะเหมี่ยวเธอไม่ได้ทารองพื้นหรอทาสิแล้วทำไมเธอไม่โดนหักคะแนนล่ะทำไมฉันโดนคนเดียว ก็เราใช้ primer มิลเล่ไงครูถึงดูไม่ออก primer มิลเล่มันคืออะไรอ่ะ มันคือ primer เบลอรูขุมขนทาแล้วผิวเนียน bright เป็นธรรมชาติครูถึงมองไม่ออกไง
โอเคครับ
เอาไปลองใช้ดีกว่าน่าจะได้มีโหนก
ซีรีส์ไม่มีแกะนะฮะ
ต่อไปจะตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังนะ
ต่อเลย
ค่ะ
ครูจะทำให้เป็นตัวอย่าง
เชอรี่
ยังไม่จบ
แตงโม กล้วย ส้ม เชอรี่
หัวปักลงไปเบาๆนะ
นี่จะวาดอะไรครับ ศิลปินน้อย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอครับ
เป็นของโปรดผมครับ
ทำไม่ได้ทั้งท่าเลยไปวิ่งรอบสนาม
ของโปรดของศิลปินด้วย
นี่คงมาครับ
ชมพู่ทำไมหน้าเธอเป็นแบบนั้นล่ะ
ตากล้อง
หน้าฉันเหนียวใช่ไหมฉันโดนแดดโดนเหงื่อเป็นแบบนี้ดู